สวัสดีครับ ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนไหม ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเสียงนิดนึง โอเค ได้ยินเสียงกันไหมฮะ วันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่า เอ่อ ผมจะมาทำการไลฟ์เนี่ย อ่ารอระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะครับ อ่า เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอทุกคนเข้ามานะ รอแป๊บหนึ่ง ใครเข้ามาก็กดไลค์กดด้วยนะครับ อ่ะ ยังไม่มีใครเข้ามาเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมจะมาบอกเรื่อง เมื่อวานนี้ นะครับ เมื่อวานนี้มีการไลฟ์เกิดขึ้นนั่นแหละนะ แต่ว่า เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็คือ อ่า ไลฟ์สดเน็ตมันหลุด นะครับ ก็เลย จะมาทดแทนใหม่วันนี้ อ่ะเดี๋ยว จะมาพูดถึงเมื่อวานที่เราพูดค้างไว้ นะครับ พูดถึงค้างไว้เนี่ย อ่าเราพูดถึงเกี่ยวกับอะไรพูดถึงการเป็น content creator ใช่ไหมฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาชีพ content creator เนี่ย เป็นอาชีพที่เรายัง เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้แพร่อ่าจะเรียกว่าแพร่หลายก็ได้นะฮะแต่ว่า เราจะพูดอย่างนี้นะครับว่า เรายังไม่ ได้เป็นที่ยอมรับของคนหลายๆคน นะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่ญาติมิตร อะไรเงี้ยครับเราจะยังไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นที่ยอมรับเราจะมองว่าไอ้เรื่องสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระมากกว่า นะครับ ก็เหมือนสมัยก่อนอะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะนะฮะ อย่าไปเต้นกินรำกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็มองว่า มันไร้สาระ ก็เหมือนกันเลยครับก็เหมือนกันเลยฮะว่าเราทำ content creator หรือว่ายูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อย่าไปทำไร้สาระก็เหมือนกันครับเพราะว่า ต้องอธิบายให้ ให้เข้าใจเลยนะฮะมันอาจจะยาก นะครับอธิบายให้เข้าใจเลยมันน่าจะยากครับเพราะว่า เอ่อ ยิ่งเรายิ่งพูดเนี่ยเขาก็ยิ่งแบบ เถียงได้นะยิ่งเถียงเราได้เพราะว่าการพูดแบบนี้ ถามว่า เรามาออกมาโจมตีคนเฒ่าคนแก่หรือว่าพ่อแม่หรือเปล่าเปล่าเปล่าเลยครับเพราะว่าที่เราออกมาพูดเนี่ยอยากให้น้องๆและเยาวชนเนี่ยที่ กล้าที่จะทำ content creator หรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่า TikToker เนี่ย นะฮะ ให้มีความสามารถมากขึ้น นะครับเพราะว่าเด็กยุคนี้เด็กยุคผมกับเด็กยุคนี้มันต่างกันนะเพราะว่าเด็กยุคผมเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่า นะครับค่อนข้างมีความหลากหลายแล้วก็เป็น energy มากกว่า นะ ถ้าจะพูดกันแบบว่า เอ่อให้ คนเฒ่าคนแก่เข้ามาดูเข้ามาเข้าใจเราเลยเนี่ย ถามว่าได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้อะครับเพราะว่า อย่างแรกเลยเนี่ย เขาจะ เข้าใจอะไรที่ค่อนข้างจะยาก นะครับค่อนข้างยาก อ่ะยังไม่มีใครเข้ามาไม่เป็นไรเนาะก็ อ่าดูย้อนหลังได้นะฮะหวังว่าไอ้ที่เราพูดเนี่ยอาจจะเป็นแนวทางหรือว่าแนวคิด ของทุกท่านนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าการทำคอนเทนต์ยังไงให้มันปัง ต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ย มันไม่ได้ปังทีเดียวนะมัน ขึ้นกับเอ่อปัจจัยของ หลายๆคน นะขึ้นปัจจัยกับหลายๆคนนะครับเพราะว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยการทำคอนเทนต์ ทำ YouTube ทำ TikTok เอ่อ คอนเทนต์ต่างๆนะครับต้องบอกนะฮะว่า มันไม่มีคำว่าทำแล้วจะได้พัน อ่ะทำแล้วจะได้ร้อยทำแล้วจะได้พันอันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ จุดเริ่มต้นเลย นะจุดเริ่มต้นเลยครับ เราต้องทำจากอะไร ก็โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยแหละฮะ โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนี่แหละ น่าจะ ตอบโจทย์เรามากที่สุด น้องๆที่เอ่อเข้ามาดูหรือว่า ดูย้อนหลัง นะครับ จะบอกอย่างนี้นะว่าการทำคอนเทนต์เนี่ย มันเป็นแบบ อีกหนึ่งทางเลือก นะครับเป็นหนึ่งทางเลือกที่ เราเนี่ยสามารถทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย นะครับ จะทำอะไรก็ได้ครับ จะทำอะไรก็ได้แต่ขออย่างเดียวครับอย่าทำให้สังคมเดือดร้อน มีนักคอนเทนต์หลายคนนะ ผมไม่เอ่ยชื่อนะผมไม่ผมไม่กล่าวอ้างด้วย ที่ไป อะไรอ่ะไป นอนบนอะไรนะเขาว่าอะไรนอนบนรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นอ่ะ ไปทำตัวแบบทุเรศทุเรศอะไรเนี่ยผมไม่เอานะผมไม่ ผมไม่สนับสนุนนะครับ อืม ผมไม่สนับสนุนให้ทำแบบคอนเทนต์แบบน่าเกลียด ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นต่างชาติ แต่เขาจะมองประเทศไทยเอ่อจะมองเราประเทศไทยเราเสื่อมเสียได้ อ่าเดี๋ยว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 เน็ตกลับมาละเมื่อกี้หลุดอีกแล้ว อ่ะสวัสดีสี่คนครับสวัสดีสี่ท่านนะครับ ร่วมพูดคุยกันหน่อยนะครับร่วม อ่า พิมพ์ข้อความหน่อยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง นะครับ นะ ที่ผมพูด จริงไหมหรือว่า ไม่จริง นะครับ อ่ะร่วมพูดคุยกันหน่อยนะครับร่วม อ่าแสดงความเห็นมาหน่อยว่า มันเป็นยังไง นะครับ อ่ะสองท่านโอเคโอ้ค่อยๆทยอยออกโอเคต้องบอกก่อนนะฮะว่า เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึง การทำคอนเทนต์ใช่ไหม ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ทำอะไรก็ได้จะทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ แต่ขออย่างเดียวครับอย่าทำให้สังคมเขาเสื่อมเสีย อย่าทำให้สังคมเราดูย่ำแย่ นะครับ ดึงความสามารถของเราออกมานะครับ ความสามารถเรามีแค่ไหนนะฮะ ก็ดึงออกมา ไม่ใช่ว่าเราจะดักดานอยู่กับที่เดิม เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคดิจิตอลแล้วเนาะนะครับ ถามว่าใครที่เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วเนี่ย <coughs> ที่เข้ามาดูอยู่เนี่ยนะครับ อย่าต้องบอกต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่า หัดเปิดโลกให้กว้าง หัดเปิดใจให้มากขึ้นนะครับ หัดเปิดใจให้มากขึ้นหน่อยนึง เพราะว่าหนึ่งเลย ยุคนี้มันเป็นยุคความสามารถของเด็ก เราจะไปปิดกั้นความสามารถของเด็กไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็ ถ้าจะให้ผมพูดอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ผมจะไม่พูดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่า ผู้ใหญ่สมัยนี้ทำไมชอบปิดกั้นโอกาสเด็กๆ อันเนี้ยผมขออนุญาตเอามาพูดเลยนะ หนึ่ง ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยอาจจะยังแบบ ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้กล่าวหาหรือว่าเสียดสีผู้อื่นนะครับ จากที่ผมสังเกตแล้วเนี่ย จากที่ผมสังเกตมาหลายครั้งนะฮะ ผู้ใหญ่ยุคนี้เขาไม่สาม เอ่อ พูดยังไงดี เอาเป็นว่า ยุครุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ย เขายังมองว่า ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย แม่งไร้สาระ ดูไม่เป็นผู้เป็นคน ทำมาหากินไม่ได้ ขอโทษ อาชีพอย่างเราๆนะครับ content creator ยูทูบเบอร์ TikToker เนี่ย ทำเงินให้เรามหาศาลแล้วนะฮะ เชื่อไหมฮะ จากทำลายสถิติแล้วนะครับ สามสิบ เออ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนไทยเรานะครับ ทำลายสถิติเงิน สิบ ล้านบาทกับ TikTok YouTube ได้นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสาม ล้านแล้วมั้งนะครับ คนรวยแบบ เอ่อ รวยๆแบบใน TikTok ก็มี YouTube ก็มีนะครับ ผมเองก็อยากให้คนที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเข้ามาเห็นนะฮะ เพราะว่าผมออกผมมาพูดเนี่ย ไม่ได้มาโจมตีนะ ไม่ได้ออกมาโจมตีพวกท่านนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจในความหวังดีของท่านนะครับ ว่าอยากให้ลูกหลานเราเนี่ยตั้งใจเรียน มุ่ง มุ่ง อ่า มุ่งใฝ่เรียน อันเนี้ยผมเห็นด้วย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการเรียนหนังสือจะทำให้ลูกของ ของท่านเนี่ยเก่งขึ้นมาได้ อ่ะอันนี้ไปใหญ่ละ เอ่อจะพูดยังไงดีจะพูดแบบ แบบเนื้อแท้เลยนะฮะจะพูดแบบเนื้อแท้เลยก็ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อ งานข้าราชการเนี่ยมันไม่ดีนะ งานข้าราชการมันดีอยู่แล้ว ทุกคนไปเรียนหนังสือเคยเห็นไหมครับเคยได้ยินไหมฮะว่าอ่ะโตขึ้นใครอยากเป็น content creator บ้างอ่ะยกมือไม่มี ไม่มีครับ มีแต่อะไรใครอยากเป็นหมอละ ทหารตำรวจบ้างละ เนี่ย มันอยู่ในกรอบอะมันไม่ได้ไปไหนอะนะครับ อ้าวประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะก็ เดี๋ยวมันจะ ไหลลื่นไปเรื่อยๆมันจะไม่ดีเนาะเพราะว่า จากที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับมันก็เป็นประสบการณ์จริงนะครับก็อยากให้ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับที่เป็นห่วงลูกหลานเราเนี่ยนะครับก็อยากให้เปิดหูเปิดตากันกันบ้าง นะครับก็อยากให้เปิดหูเปิดตากันเล็กน้อยนะไม่ใช่ว่าดักดานอยู่กับที่เดิมไม่ใช่นะเพราะว่า ผมเข้าใจครับว่ายุค คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอย่างเราเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย เล่นมือถือไม่เป็น ผมเข้าใจครับเล่นมือถือไม่เป็น เล่นสมาร์ทโฟนไม่เป็นแต่เข้าใจแต่ แต่ก็ต้องเข้าใจลูกหลานเขาด้วยว่า ไอ้ที่ลูกหลานเราเนี่ยอยู่หน้ากล้องอยู่หน้าเซตเนี่ยทำอะไร ต้องเข้าใจเขาด้วยเพราะว่า เขาถูกกีดกั้น นะครับเขาถูกกีดกั้นมาตลอด เราก็ต้อง support เขาสิ ใช่ไหมเออเราต้อง support เขาไม่ใช่ว่าไปห้ามเขาว่าเฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้นะมึงอย่าทำอย่างนู้นนะมันไม่ดีนะ การทำ content creator นะครับมัน ไม่มีคำว่าเสียหาย การทำ YouTube นะครับมันไม่เสียไม่มีคำว่าเสียหาย อ่ะ ร่วมเลยเวลามาพอสมควรแล้วครับคุณผู้ชม อ่ะฝากไว้นะครับก็วันนี้นะฮะเป็น ทดแทนจากเมื่อวาน นะครับทดแทนจากเมื่อวานเมื่อวานนี้นะครับมีการ เน็ตหลุดนิดหน่อย นะฮะเน็ตมันหลุดนิดนึงก็เลยแบบหยุดไลฟ์ไปนะ อ่ะตารางการไลฟ์สดของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับทุกวันเสาร์นะครับเจอกันในใน YouTube นะครับเจอกันใน YouTube แล้วก็ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เจอกันที่ YouTube เอ่อ TikTok นะฮะ ถามว่าเจอ TikTok เวลาไหนเวลา เวลาเช้าเช้าแบบนี้แหละนะครับ อาจจะเป็นเก้าโมงบ้างสิบโมงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเจอกันใน TikTok นะครับโอเคเจอกันใหม่นะครับฝาก อ่าใครที่เข้าไม่ได้เข้ามาดูไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า มันดูย้อนหลังได้นะมันดูย้อนหลังได้อ่ะก็ฝากไว้นะครับแต่เพียงเท่านี้ใครที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์ เอ่อ กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับเราจะมีคลิปสนุกๆอ่ะตอนท้าย ตอนท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิป น่าจะเป็นวันจันทร์หรือไม่ก็วันอังคารนะครับจะมาทำคลิป วิเคราะห์ละครเรื่องมรกตสีรุ้งนะครับ เราจะได้ดูกันแล้วครับละครมรกตสีรุ้งทางช่องเจ็ด นะ จากผมวิเคราะห์ดูอ่ะมาพูดกันไปเปรยก่อนแล้วกันนะครับก่อนเราจะลากันตรงนี้นะครับ ละครมรกตสีรุ้งเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นภาคต่อจากเสาห้าทับทิมสยามถ้าถามว่าเราต้องไปดูเสาห้าก่อนไหมผมว่า เดี๋ยวผมมาพูดอีกทีทีหลังเลยเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีแล้วกันวัน ไม่พรุ่งนี้ก็วันอังคารนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ